เมื่อคืนลงเรื่องคลิปเรื่องการปลูกนะพืช ผสมผสานหรือสามเรื่องที่พี่กบพูดถึงนั่นคือปลูกพืชผสมผสานนะพี่กบก็ปลูกผสมผสานให้เพื่อนๆดูจริงๆนะครับ นะนี่นะครับ อันนี้ก็ ดอกสโหนใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็ เป็นลำอะไรเป็นน้อยโหน่งนะอันนี้พี่กบกำลังจะลงเพิ่มก็คือทองหลางที่พี่กบชำไว้นะครับ เยอะนะฮะแต่ว่านี่คือยกมาไว้ตรงนี้นะครับค่อยๆขยับขยายแล้วลงแซมเพิ่มขึ้นนะนี่คือทองหลางนะฮะกิ่งทองหลางน้ำที่กบชำไว้ตอนนี้ก็ เอ่อ รากดีแล้วนะใบเขาดีแล้วนะก็จะลงแปลงนะครับ อ่าอันนี้ให้ดูนะเพื่อนครับแล้วก็นี่ นะ การปลูกผสมผสานมันทำให้ เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงได้อย่างไรเดี๋ยวพี่กบจะอธิบายต่อนะครับในคลิปนี้เช้านี้นะครับเห็นไหมทุเรียนของพี่กบก็ไม่ได้มีความเสียหายจากนะแมลงมากินใบอะไรเลยนะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ก็กำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับ ก็ไม่ได้ฉีดนะฮะก็ไม่เคยฉีดเลยนะเพราะว่าเรามีความเชื่อเอ่อมันก็จะมีเสียหายบ้างนะครับ อันนี้ก็จะใบเริ่มมานะครับ การปลูกผสมผสานอ่าเพื่อนๆอย่างตรงนี้บางคนก็บอกว่าปลูก มะเขือใกล้กับทุเรียนเดี๋ยวมันจะดึง พวกเพลี้ยแป้งพวกอะไรมารบกวนทุเรียนนะพี่กบว่าไม่จริง เพลี้ยแป้งถ้ามันชอบมะเขือมันก็จะมาลุมแต่มะเขือครับมันไม่ไปทุเรียนหรอกยิ่งมันมีมะเขืออยู่ยิ่งดีนะฮะมันจะได้ไม่ไปรบกวนทุเรียน จริงๆในเรื่องนี้นะฮะไม่ใช่พูดเอามันเอาสนุกนะครับ แต่ที่เห็นเนี้ยเพลี้ยก็ยังไม่มีเลยนะขนาดไม่ฉีดยา นะครับอ่าอันนี้ก็เพาะเม็ดนะใบเพาะเม็ด นะใบก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมแมลงก็ไม่มีรบกวนนะครับอันนี้ก็เป็นทุเรียน หมอนทองอายุนะประมาณสองปีกว่าๆนะพริกนะครับเพื่อนเห็นไหม นะครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอันนี้มะละกอ เนาะนั่นนะครับ ทั้งนั้นที่เห็นเห็นนี้นะครับเป็นสมบูรณ์มากนะความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไพลนะครับพี่กบปลูกผสมผสาน นี่ครับ นี่ครับ <coughs> เนี่ยพริกก็กำลังงามอยู่นะ อ่า พอปลูกผสมผสานแล้วนะฮะเราลดการฉีดยาฆ่าแมลงลงนะฮะเพราะอะไรนะดูต่อเพื่อนๆครับคือพี่กบอยากจะพูดไปเรื่อยและค่อยๆอธิบายไปนะครับอ่ามันต้องมีเหตุผลนะครับอ่าอันนี้ก็ใบมันเริ่ม แก่แล้วเราก็เอาออกเลยนะครับ เนี่ยใบมันแก่แล้วเราก็เอาออกเลยนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูต่อนะครับ นี่ มะเขือ นี่ครับ พริก นี่ ทุเรียนเห็นไหม ไม่มีใบเสียหายจากแมลงนะทั้งที่เราไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เนี่ยดูพริก นี่ครับ นี่ฮะดูพริกชี้ฟ้ากินไม่ไม่หวานไม่ไหวสิ่งที่ได้คือพอเราปลูกหลากหลายเราจะได้หลายอย่าง เป็นผลพลอยได้ครับเพื่อน พี่กบก็ลง ทองหลางน้ำเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าปลูกหลายร้อยต้นนะครับ อ่าตรงจุดว่างๆนี้พี่กบจะแซมเพิ่มขึ้นอีกอ่ะไม่พอยังไงก็ไม่พอนะครับ เนี่ยเพื่อนๆนี่ฮะ เนี่ยทองหลางนะครับเห็นไหม รุ่นนี้เอ่อร้อยกว่าต้นนะแล้วกบชำเพิ่มขึ้นอีกนะก็จะปลูกเพิ่มขึ้นอีกนะพี่กบจะปลูกทั้งแปลงเลยอย่างอย่างที่ว่างๆตรงนี้ก็จะปลูกอีกนะเพื่อนเนี่ยตรงนี้ยังว่างอยู่เดี๋ยวกบจะลงตรงนี้แล้วก็พอตรงนี้พี่กบมาดูตรงนี้เนี่ยทองหลางลงด้วยนะอันนี้สโหนใช่ไหมฮะนี่ทองหลางลงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่กบพาดู ทำให้เราแบบคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรทองหลางหรือพวกนี้นะพืชหลากหลายมันจะเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ ของแมลงมาที่พืชอื่นๆด้วยมันไม่ได้สนใจแต่ทุเรียนอย่างเดียวแต่ถ้าเราปลูกเชิงเดียวเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะโฟกัสมาที่ทุเรียนเป็นหลักนะครับ อ่าพี่กบปลูกตะไคร้ปลูกอะไรในโคกทุเรียนเป็นแบบนี้เพื่อนอันนี้ก็ มะเขือ ม่วงมะเขือยาวนะครับอ่ะอันนี้ให้เพื่อนดูนะว่า เนี่ยทองหลางเนี่ยรุ่นนี้พี่กบมีประมาณสามสิบต้นนะตัดกิ่ง ตัดกิ่งส่งให้กับเพื่อนๆไปเยอะแล้วแต่ตอนนี้ยังตอนนี้หยุดนะการตัดกิ่งก่อนนะเพราะว่ากิ่งยังอ่อนอยู่นะยังไม่ได้ อ่าจัดส่งให้ใครนะตอนนี้ก็คือ เลี้ยงต้นก่อนเลี้ยงกิ่งก่อนนะครับเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบก่อนนะครับ อ่ารุ่นนี้พี่กบมีอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบต้นนะครับเอามีล็อกนู้นด้วยตรงนี้ด้วยอันนี้คือทองหลางปลูกมาหนึ่งปีนะครับ นี่ฮะ ทองหลางหนึ่งปี นี่ครับทองหลางเนี่ยเป็นพืชล่อแมลงได้ดีมากนะครับและใบก็ทานนะฮะ กับน้ำพริกกะปิได้นะครับ อ่ะเนี่ยมาดูเพื่อน นี่ฮะ จะมีร่องรอยแมลงมารบกวนนะมันไม่ใช่รบกวนแต่ทองหลางหรอกครับ แมลงมันก็จะนะฮะรบกวนอย่างอื่นนะถ้ามันจะมีนะแต่ตอนนี้ไม่เห็นมันมีอะไรมารบกวนเลยนะครับเห็นไหมมะอึกก็ยังดกมากใบก็ยังอยู่ดีนะครับใบยังสวยนะไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ นี่อันนี้ขมิ้นนะพี่กบก็ปลูกไปนะเพื่อนๆนะชอบปลูกก็ปลูกไปนะครับ เนี่ยความหลากหลาย ในสวนนะก็จะมีประโยชน์นะเพราะเราปลูกหลากหลายทำให้เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดู อ่า เนี่ยฮะอันนี้ น้ำดำนะครับปีนี้เอาลูกนะต้นนี้นะครับแต่ก็แมลงก็ไม่ได้รบกวนมากมายไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเป็นห่วงนะ มะละกอก็ดกนะครับเห็นไหมมะละกอ ครับอืมนะ เอ่ออันนี้อาการขาดโบรอนนะครับแคลเซียเอ่อแคลเซียมโบรอนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับแล้วพี่กบก็ปลูกนะอย่างนี้ก็จะเห็นนะว่ามี มันห้านาทีนะครับมันสำปะหลังอีกสายพันธุ์หนึ่งนะก็เป็นพี่กบเอากิ่งพันธุ์ไว้จำหน่ายแล้วก็จะเอาหัวมันมาเชื่อมนะพี่กบก็ปลูกทุกจุดเลยนะมันห้านาที นะอันนี้ทองหลางเห็นไหมทองหลางหนึ่งปีนะฮะก็ นะก็ตอนนี้ยังระงับการจัดส่งนะครับกิ่งทองหลางให้เพื่อนๆนะยังระงับอยู่นะเพราะว่าต้องเลี้ยงกิ่งให้มัน โตกว่านี้ให้อวบกว่านี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็พี่กบปลูกใหม่นะฮะทองหลางนี่ปลูกเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ อ่า นะอันนี้คือการปลูกผสมผสานข้อดีที่พี่กบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเพราะมันมีทางเลือกอันนี้มันปู นะพี่กบให้เพื่อนๆดูนี่คือมันปูนะครับ มันปูก็แมลงก็ชอบมากินเหมือนกันคนก็ชอบกินนะครับ ก็พี่กบส่งตลาดได้ทุกวันนะครับมันปูนะมียอดให้เรากินและเก็บส่งตลาดได้นะมันปูผักติ้วนะโซนนู้นนะครับ อ่าพี่กบพาดูเลยนะอันนี้ก็มันห้านาที นะนะครับมันห้านาทีนะต้นนี้ใหญ่มากเลยกำลังจะเอา เอ่อเดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ต้นได้ต้นพันธุ์นะครับพี่กบก็จะเอาไปปักตะกร้าขายใน TikTok นะครับมันห้านาทีก็มีคนต้องการ ตลอดนะครับก็แค่ปักตะกร้าขายแล้วทีนี้นะครับให้เพื่อนดูนี่ ทุเรียน นะครับ นี่ฮะอันนี้คือพวงมณีนะครับ อ่าให้ดู เนี่ยทองหลางเนี่ยพี่กบแซมเพิ่มขึ้นนะเพื่อนครับเห็นไหม นี่เนี่ยทองหลางกำลังสวยเลยนะประมาณร้อยกว่าต้นนะในสวนเนี่ยรุ่นนี้นะฮะพี่กบปลูกไว้ร้อยกว่าต้นเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย นะฮะกิ่งใบ เอามาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์ทองหลางเนี่ยเพียบนะครับ นี่ฮะดู นี่นะครับเพื่อนมันห้านาทีก็เยอะนะครับ อ่า พี่กบชอบกินนะฮะชอบกินมันห้านาทีเชื่อมนะฮะชอบมาก นะก็ก็เลยปลูกเนี่ยทองหลางเอ้นี่อันนี้ก็คือมันปู นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆดูความหลากหลาย นี่ก็เหมือนกันเนี่ยทองหลางเนี่ยรุ่นนี้นะครับกำลังสวยเลย อ่าพี่กบชำไว้เดี๋ยวกำลังจะลงเพิ่มเติมนะฮะทองหลางลงลงเพิ่มเติมเลยเพราะว่า ผมรู้ว่าตลาดกำลังต้องการด้วยนะครับทองหลางใครๆก็ต้องการยิ่ง เอ่อเรียกว่านาทีนี้ นะ พูดถึงว่าคนก็ต้องการลดต้นทุนต้องการปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆนะเอามาใช้ปุ๋ยพืชสดนะฮะทองหลางดีมากๆเพื่อนๆนะนี่นะตรงนี้นะครับเห็นไหม กำลังงามเลยนะครับนี่ต้นนี้ก็ อีกประมาณ ห้าหก เดือนตัดกิ่งนะชำหรือส่งได้นะครับต้นเหล่านี้นะครับ อ่ามะละกอนะผมให้ดูนะครับนี่ ทุเรียนเนี่ยดูใบ นะครับ เนี่ยฮะใบอ่อนมานะครับอันนี้คือกระดังงานะครับส่วนต้นข้างในนู้นก็คือเป็น น้ำดำนะครับ มะละกอก็ไม่มีแมลงนะฮะเพราะว่าแมลงมันมีทางเลือก หลายอย่างนะครับอ่า นี่ฮะคือคือความสมบูรณ์นะวันนี้พี่กบเดี๋ยวอาจจะต้องมีการฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างนะครับ ก็มัน ตัดก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าตอนนี้โอ้หญ้ามันรกมากนะครับ มันได้ปุ๋ยได้น้ำได้ฝนอะไรต่างๆมันก็ดีนะครับ นี่ฮะ สอง เราอย่าฉีดยาฆ่าแมลง อ่าข้อหนึ่งปลูกให้หลากหลายสองเราก็อย่าฉีดยาฆ่าแมลง นะฮะพอเราไม่ฉีดปุ๊บเนี่ยนะครับเอ่อทุเรียนมันจะมีภูมิต้านทานของมันเองนะครับแล้วก็มันมีพืชหลากหลายมันก็ค่อยๆนะเพื่อนๆมันก็กระจายความเสี่ยงไป พืชประเภทอื่นๆนะครับ พอเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงแมลงดีๆบางตัวมันก็ไม่ เสียหายมันไม่ไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆนะครับเอ่อมันก็อย่างพวกแมงมุมอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ยพี่กบให้ดูนะ นี่แมงมุมยังอยู่เลยนะเมื่อคืนถ่ายคลิปให้เพื่อนดู นี่ฮะนี่แมงมุมเนี่ยดักจับ เขาเขาโยงใยได้ดีนะครับพอเราปลูกหลากหลายปลูกไม่ห่างเกินไปมีการปลูกผสมผสาน นะต้นไม้ทุเรียนอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้อื่นแมงมุมก็มาโยงใยนะถักใยต่างๆนี่นะครับ นี่ฮะใยแมงมุมนะครับเห็นไหมเราจะเห็นแมงมุมอยู่นี่นะครับ ก็ในสวนจะมีแมงมุมเยอะมากนะครับมีกิ้งก่าเยอะมากนะมีนกมีอะไรต่างๆพอเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็ไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับ อ่าแต่ส่วนหญ้าเนี่ยพี่กบก็ไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะฮะก็กำลังเริ่มจะฉีดนะครับเพราะว่ามันมันทำไม่ทันอันนี้ก็ต้องยอมนะแต่ว่าพี่กบก็มีวิธีการนะว่า จะทำยังไงให้การทำการเกษตรของเราเนี่ยนะครับมัน มันไม่เป็นอันตรายนะครับอ่าสารเคมีมากเกินไปนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือปีนี้เอา ผลผลิตนะครับ ตัวนกหยิบนะพี่กบให้ดู นะ มะละกอก็ขายได้ทุกวันนะมะละกอนะทั้งผ่าเรียกว่าสุกนะ อ่าแปรรูปนะก็ใส่กล่องนะครับจำหน่ายได้ขายลูกดิบก็ได้นะมะละกอก็เป็นผลพลอยได้นะเพื่อน อ่านะครับเดี๋ยวพี่กบกำลังจะปลูกอะไรเพิ่มขึ้นแต่ที่แน่ๆนะฮะพี่กบจะลงทองหลางเพิ่มขึ้น นี่นะครับ ทองหลางเนี่ย ปลูก อีกแน่นอนนะครับปลูกเยอะแน่นอนนะครับ เออ นี่นะครับ ก็ เนี่ยกำลังงามเลยนะครับ รุ่นนี้อีกประมาณสักห้าหกเดือนน่าจะตัดกิ่งนะเอามาชำต่อได้ นะก็คือเราจะได้กิ่งแบบนี้นะครับมาชำแบบนี้อันนี้คือพี่กบชำเองนะครับ นี่ฮะกิ่งที่มาชำง่ายๆนะครับเนี่ยดูในกิ่งแค่นี้ยังชำขึ้นเลยนะเห็นไหมเพื่อน นี่นะฮะ ก็ อ่าอย่าลืมปลูกทองหลาง ทองหลางช่วยทำปุ๋ยอินทรีย์นะทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับทำน้ำหมักจุลินทรีย์หลายหลายอย่างได้นะครับ เพราะนั้นทองหลาง มีประโยชน์นะครับ ก็ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ให้ปลูกพืชผสมผสานไว้หลาย ๆ อย่างกล้วยนะก็ก็ได้นะปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกอะไรต่างๆ เราได้ผลผลิตหลาย ๆ อย่างนะก่อนที่ทุเรียนเราจะได้ผล เราไม่ต้องรอทุเรียนอย่างเดียว นะครับ พวกนี้ ใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์ได้ขายได้เพื่อน ทองหลางตลาดต้องการเยอะมาก นะครับ พี่กบรู้เลยนะพี่กบสัมผัสนะครับ ก็ หามาปลูกเพื่อนหามาปลูกเลยทองหลางนะครับ เผลอๆขายได้มากกว่า <laughs> ได้มากกว่าทุเรียนอีกนะต้นหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ ขายใบขายกิ่ง ขายน้ำหมัก นะฮะขายต้นพันธุ์ นะฮะทองหลางเนี่ยนะครับเพื่อนๆสวนทุเรียนอีกเยอะนะที่ยังไม่ได้ปลูกต้นทองหลางนะที่ต้องการนะครับเพราะนั้นก็ ผมแนะนำแล้วนะครับ อย่าหาว่าพี่กบไม่แนะนำนะครับ นะครับ อ่านี่แหละนะสวนที่ไม่ต้องฉีดยาเคมีหรือยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นแปลงปลูกผสมผสานจริง ๆ นะคะ เพื่อนๆครับ อาณาจักร พี่กบนะครับ เนี่ย นั่น ก็ประมาณนี้นะครับ